แก้วข้าวแก้ว แก้วข้าวแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แก้วข้าวแก้วเม็ดนี้นะคะก็คือแก้วข้าวแก้วโตนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแก้วที่ค่อนข้างจะหายากมากๆเลยทีเดียวนะคะ แก้วข้าวแก้วโตนนะคะ เขาจะมีลักษณะของคอสเล็กๆที่อยู่ภายในแก้วค่ะ จะไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดนะคะที่ติดหรือว่าชนกับพื้นผิวของคอสผลึกใหญ่เลยค่ะ คล้ายกับผลึกเล็กลอยอยู่ในส่วนกลางของผลึกใหญ่นะคะ แก้วเม็ดนี้มีแก้วโตนลอยอยู่สองหน่อค่ะ ซึ่งเป็นคอสใสที่แลดูสวยงามมากๆเลยนะคะ หน่อใหญ่ตรงปลายมีแผ่นกาบรุ้งซ้อนอยู่ค่ะ ทำให้เมื่อนำไปต้องกับแสงนะคะ เราจะเห็นประกายรุ้งที่มีสีสันสวยงาม ออกมาจากปลายของหน่อแก้วค่ะ พื้นด้านล่างนะคะของแก้วจะมีผลึกสีขาวเงินค่ะ เมื่อเรากลิ้งไปมานะคะ เราก็จะแลเห็นว่าแก้วเม็ดนี้เขามีมิติที่สวยงามน่าค้นหามากๆเลยค่ะ นี่คือความงามนะคะที่เปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ พร้อมกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา มีเจ้าพ่อปงหลวงคอยอำนวยพรอำนวยโชค ให้แก่เจ้าของผู้ครอบครองและครอบครัวนะคะ แก้วข้าวแก้วโตนเม็ดนี้เขามีความสวยงามมากเลยค่ะ และยังเป็นแก้วที่นักสะสมแก้วโป่งข่ามค่อนข้างที่จะค้นหา เพื่อที่จะนำมาสะสมเป็นของตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายมากค่ะ ปกติแล้วแก้วข้าวแก้วโตนจะหาค่อนข้างที่จะยากมากเลยทีเดียวนะคะ แก้วข้าวแก้วนะคะ จะโฉลกกับทุกวันเกิดค่ะ เน้นกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันพฤหัส และวันอาทิตย์ค่ะ โฉลกราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และราศีธนูค่ะ แก้วข้าวแก้วนะคะ ตามตำราวชิระเป็กนะคะ ได้บรรยายประโยชน์ของแก้วข้าวแก้วที่โดดเด่นไว้หลายด้านค่ะ แล้วก็มีด้านที่โดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี ความสำเร็จทางด้านการติดต่อค้าขาย เจรจาก็มักจะเป็นต่อคู่แข่งอยู่เสมอนะคะ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ความมีชื่อเสียง ความร่ำรวย มีโชคลาภนะคะ และยังส่งเสริมความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ แก้วข้าวแก้วนะคะ มีความเชื่อว่าสามารถที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของผู้ที่ครอบครอง ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังนำมาใช้ได้กับการบำบัดรักษาทางด้านจิตใจที่หดหู่ค่ะ ช่วยชะลอ ช่วยลดอาการที่จิตใจเศร้าหมองนะคะ และสร้างความมั่นคงให้กับจิตใจค่ะ ทำให้จิตใจเข้มแข็ง และยังเป็นเกราะป้องกันไม่ให้สถานะสภาวะจิตใจที่อ่อนแอกลับเข้ามาสู่เจ้าของผู้ครอบครองได้อีกด้วยนะคะ แก้วข้าวแก้วเราถือว่าเป็นแก้วที่มีพลังค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ผู้ครอบครองนะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงขุมพลังเร้นลับเหล่านั้นนะคะ และหากผู้ครอบครองปฏิบัติตนต่อแก้วด้วยความเชื่อและศรัทธานะคะ ก็ย่อมจะได้รับผลตอบแทนอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าแก้วข้าวแก้วนะคะ เป็นแก้วที่มีคุณมีอิทธิคุณที่ดีมากๆต่อเจ้าของผู้ครอบครองและครอบครัวค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะเม็ดนี้เป็นแก้วข้าวแก้วโตนค่ะ เป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามแอดมินได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ถ้าท่านชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแก้วโป่งข่ามนะคะ และถ้าอยากเห็นแก้วโป่งข่ามชิ้นใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าถ้าทางช่องได้ลงคลิปใหม่ๆนะคะ ท่านก็จะได้เห็นก่อนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ